เนี่ย
โอ้เนี่ยครับน้ำใสไหลเย็นครับ
อืม
น้ำใสไหลเย็นเบิ่งอัน อันนี้แม่นหยังนี่บักหอยบ่
หอยที่นี่
บักหอยเชอรี่นะครับ
เออโอ้หลายตัวนี่
บักหอยเชอรี่ครับ
โอ้
ตอนนี้
หลายค่ะกูเอาเอาถุงมาใส่ไปยังนะแปะ
เยอะแยะมากมาย หืม
มันกินแซ่บก็ยังดิ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเหยียบมัน
โอ้หลายนี่นี่อู้
เออเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาเดี๋ยวจะพาไอ้แม่ประวานมาเก็บเอา
อู้ได้หลายเลยนี่
อืม
เนี่ย
ได้เป็นทุงพุ่นแล้วเนาะได้เป็นทุงพุ่นแล้วนี่บ่ต้องไปหาลุย
ย่ำแซ่บก็ยัง เป็นถุงกุจิ
อ่า
มันต้องไปหาใกล้ซ้ำ
อืม นี่โอ้มา
อู้นี่ เป็นก้อนเลย
มาเก็บหอยเชอรี่ มาเก็บหอยเชอรี่กับแม่ประวานก่อน
อืม
อันมื้อนี้มากับเซียนเซียนเฮ็ดนาครับ
อืม
แต่ว่าค่ะ ถ้าแม่นอยากได้ปลาก็มามาไต่ไฟส่องเอายามคืน
อืม
แถวๆนี้ล่ะ
นี่โอ้บอกหอยเป็นดำๆเลย
บักหอยเป็นดำๆหอยหลายอีหลี
หลายแห้งเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง
ไม่ใช่หน่วยขนาดนี้แล้วนี่
เออ
อุดมสมบูรณ์ป้าหลาย
เออคุณพูดเลยโมนั่นก็เซียนเหือนครับ ได้หยังครับได้หยัง เอาเบิ้งแน่เบิ้งแน่เซียนอย่าเพิ่งไป
เบิ่งไอ้ทายยูทูบไหม
ลูกมาลงยูทูบมันบ่อยู่ในกลางป่ากลางดงกันเลย
เออกลางป่ากลางดงนี่ล่ะ
เออ
ไปหาจังไดคือได้ครับ
นี่ละเลาะนี่ละแถวโพ้นนี่ละ
ได้เห็นหยัง
อัน เซียนพ่อเอนี่ก็พาไปลุยเด้
ไปลุยไม้ใส่
ลุยขีดตมเขาป่าบ่ได้
บ่ได้บ่
<laughs> บ่มาเบิ่งกันแจ้งๆเนาะพี่น้องครับ มีแตะเซียนนะครับ อันว่างหนึ่งได้ถุงปุ๋ยหนึ่ง
อืมจริงๆ
ถุงปุ๋ยน้อย อันนี้
ได้เห็นหยัง
เฮ็ดปวก
เห็ดปวกครับย่างเล่นๆนะครับแม่นบ่นี่บ่เอาจริงแม่นบ่นี่
นี่
ห้องแมงแม่นธรรมดาตัวนี่
มารอนะ โอ้เมื่อวานนี้ได้หลายวัน
อืม
บ่ทันได้เฮ็ดแท้แม่นบ่นี่
แม่
ถ้าแม่นเอาแท้นี่อย่าว่าเถอะ
ตัวนี้
ยาม
นี่ล่ะเฮ็ดปวก
ได้ปูได้ปลาคือบ่เอิ้นแหน่
เออ
หาว่าได้ดอกยามนี่
นี่
ได้ปู
หา
น้ำมันหลาย
ได้ปูได้ปลาได้ต่อได้หยังเอิ้นให้เด้อ
ยากมันกำลังเริ่มออก
เดินโดนเดินโดนมาบ้านเธอนึงไปเฮ็ดงานมื้ออื่น
อีหยัง
โอ
อีหยัง
ก็ลงไปแล้ว
้เราหาเราหาปูหาปลาหาต่อเก่ง
ต่อหยัง พูดต่อต้องหาบ่เป็นเขาเบ่งเขาเบิ่งต่อเบิ่งหยังเขาไปเอาต่อเอาหยังตัว
ได้สิบ ได้สิบกว่าห้างแล้วปีนี้
ต่อวังเราวังหนึ่งน่ะเราลงเฟซเบิ่งเนี่ยอู
ได้สิบกว่าหัง
้ย
เหลืออยู่หังหนึ่งซ้ำนี่แหละยังไม่ได้เอาเดี๋ยวนี้
อยู่ไส
อยู่ดงบ้านเฮา
อืม
ดงป่าเห็ดมันสูง
โอ้มันสูง
แม่
สิเอาได้บ่
เอาได้อยู่แต่มันสูง แต่พอว่าสิกลับมื้ออื่นบัดนี้นี่
จะไม่สูงอ๋อไม่ยาวเลยจะสิกลับกรุงเทพบ่
บ่สิเอามื้อใดเอิ้นผมให้เด้อ
สิกลับกรุงเทพตีมื้ออื่น ไปเฮ็ดงาน
โอ้ได้พอกินอยู่ตัว
ไปกรุงเทพไปเฮ็ดงานว่าแต่ว่าแต่กลับบ้านบ่ได้กลับบ้าน
บ่กลับมาแล้วก็ลงไปกรุงเทพเลยบัดนี้
สิเดินหน้าไปทางพุ่นแม่นบ่
ได้หลายก็พออยู่
แม่น
สูติก็บ่เห็นละ
โอ้พ่อเอพ่อเอแล้วได้ถุงปุ๋ยหนึ่ง
เออ
แม่นบ่
โอ้ถุงปุ๋ยซ้ำฟ้ามือนี่
เอาพ้นใดอ่ะ
คุยเนาะคนแถวนี้ละ
บ่
คนจะคว้างมาแล้วออกถ้าพูดออกออกหลายแฮง
อ่าครับ หาเห็ดพ่อกันครับ หาเห็ดพ่อกันมาย่างเลาะเบื้องหน้าพร้อมหอยกับหลายครับ
นี่เพิ่นว่า เขาเก็บบักหอยเพิ่นว่า
อ่า
เดี๋ยวจะพาเมียมาเก็บเขาก็เลยเศร้าเก็บ
เออพาเมียมาเก็บครับ
เออจะพาเมียมาเก็บ
ไปไปไปส่งไป
เอาไปเฮ็ดตำปลาเด้
รอพ้นแถวนี้ละ
เอาไปตามป่านี่ไปลำบากหยัง
เออ เออ
เออ
ตำปลาสิลำบากอย่าง
เก็บไว้หมองเดียวก็พอแล้ว
อืม
โอ้นี่บ่ถุงปุ๋ยนี่บ่
เออนั่นแหละถุงปุ๋ย
เดี๋ยวคุยน้อย
แม่นอยู่ถุงปุ๋ยอยู่ร้านแม่กระสอบปุ๋ยแท้ละนี่
แต่ครับว่าได้เห็ดถุงปุ๋ยหนึ่ง
ก็พอได้แกล้งอยู่ว่าสิแบ่งให้เพิ่นอยู่มันบ่มีถุงนี่
แม่นแม่นได้แกงได้แกง
แล้วบ่ได้ตัวไหน
เออ
ถุงปุ๋ยหนึ่งอีหลี
จะคุยน้อยเขาบ่มีถุงไว้ใส่ถุงให้เพิ่นแถวโพดโพนแถวบนน่ะน้ำเบิ่งแล้วเบิดละ
โอ้ครับ นี่
บ่ออกบ่
บ่ออกพ้นหนึ่งน่ะระวังหนึ่งแล้วพ้นนี่แล้วเอาไปเอาพ้นหนึ่งนี่นี่ได้ถุงปุ๋ยหน่อยนี่ละ
โอ้นี่นะ
เออ
โอ้เสร็จแต่ของว่ามาเบิ่งนี่ละเมื่อคืนนี่เอาอยู่หาหาหกดอกคืนนี่
อ๋อแล้วก็อยู่พ้นพุ่นก็บ่ได้ดอก
ปราบมาเบิดแล้วโพดนี่โพดนี่โพดนี่
อะ
ว่าเอาโพดนี่มาเอาหนึ่งหั่น
สองคนนี่เอาอะไรบ่สองคนนี่
เรียบร้อย
ว่า
พวดพ่อเอก็ไปแล้ว
อันนี้ทอนยังนี่ทอนยัง
ตอนเราขาวพร้อมแล้วครับ
โอ้โหว่าจะกินเอ็มร้อยว่าแม่นนะท่านน่ะ
ว้าเอ็มร้อยเปิดฝานี่
เอ็มร้อยเปิดฝา เอาครับว่ากันไปครับ
โอ้มันไปก็จะเบิ่งกลางนอก
เออว่ากันไปครับ วิถีชาวบ้านครับ
วิถีชาวบ้านคนมันมังมวน
เออ มาหาเห็ดมารอทงนากะพกเอ็มร้อยมานำ
มา มารอเขา
มารอเขา
เออ
เอาเว้าเรื่องโครงการขายฟังแหน่
ฮะ
ปุ๋ยใส่หลายบันไดเฮ็ดนานี่
ปุ๋ยนี่ สอบละพันกว่าบาทเบิดสองสอบ
เบิดสองสอบ
เออสี่ไร่สี่ไร่สองสอบ
สองสอบ สี่ไร่สองสอบ
เออ
กับพันกว่าก็เป็นสองพัน
สามพันกว่าดี
สองโอ้สองสามพันมันแพงเนาะ
เออ
ก็โชคดีที่ว่าน้ำบ่ท่วม
โชคดีตีแต่ว่ากันขันไปป้านี่ขมิ้นขมิ้นน้ำบ่ท่วมบ่เขาได้เป็นร้อยเพิ่นนี่
เออร้อยถุงเอ้ย
เออนาเดียวเป็นร้อยร้อยกระสอบอะร้อยกระสอบปุ๋ยนี่มันสิน้อยบ่เพิ่นว่าจักตัน
บ่น้อยแล้วก็คิดสี่ไร่ห้าไร่เนาะได้ตั้งร้อยเนาะ
เออเพิ่นเบิ่งบ่มีหม้องย่างบ่มีหม้องอี้เลย มันมีแต่เขาเบิดเลย
เบียดกันทิศเลยอืม
เฮ้
อืม
ธรรมดา
หายังครับน่ะ
เฮ้ยหาเหยื่อ
หาเหยื่อได้แล้วบ่
ไปอันเพิ่นสิไป้ใส่เบ็ดบ่
โอ
ใส่เบ็ดปลาข้าว
ใส่เบ็ดปลาข้าว
ห้วย
อ่า
โอ้ได้ใหญ่ๆ
เออหาเหยื่อใหญ่ดี
เยอะ ใส่เดือนใหญ่
ครับ
ถ้าตัวน้อยอ่ะมันบ่กิน
บ่บ่บ่ตัวน้อยมันรอดหมด
วะ
โอ้
ตัวน้อยไม่กินแล้ว
มันบ่ได้บ่จักเทื่อปลาข้าว
ได้ได้ถึงได้หาเหยื่อน่ะ
เอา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 เบ็ดแบบไหนครับ
โตอัน
แบบเบ็ด
เบ็ดเบ็ดใหญ่นะ
เออ
เบ็ด เบ็ดใหญ่แบบไหนเบอร์
เบ็ดเบอร์เบอร์หยัง
เบ็ดอะ
เป็นฝรั่งเหรอ
เพราะเบ็ดที่เบ็ดที่เบ็ดปลาข้าวเนี่ยแล้วก็เอาฉูผูกไอ้นี่ไงเผือกไอ้เผือกมันน่ะโอ้ใช้เผือกไงแล้วเราก็ผูกลงน้ำไป
อ๋อ แล้ว
เพียกเพียกเพียก
ลงคลอง
แล้ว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 ใส่ที่ไหน
เผือก ใส่ในห้วยนี่
ในในห้วยนู่นนะ
นะ
อ๋อ แต่ว่า
ให้หอนหอยน้นดูนี่บ่
ห้วยเนี่ยห้วยบ้านน้ำอ้อมนี่ละ
ห้วยน้ำอ้อม แต่ต้องหาใส่เดือนใหญ่เนาะ
อ่าได้หลาย ตอนนี้น้ำมันจะมาไม่มานั่นได้เช้าละสองโตสามโต
แต่ว่า
อืม
ใช้ใช้มองนี่ก็ถือ
ปลาเข้าบ่มีตีแถวนี้
ป้าป้าคอป้าหยังถือ
เออถือน้ำเบ็ดน้อยทำมองนี่
มันเบ็ดน้อยเอออันนี้เบ็ดใหญ่
อ่า
เบ็ดใหญ่เลยนี่ นี่ก็ใช้เบอร์สิบเจ็ดพุ่นน่ะให้เบ็ดกบเด่น
หา หาไส้เดือนครับ หาไส้เดือนไส้เดือนใหญ่นะครับ ต้องเป็นไส้เดือนใหญ่ไปใส่ปลาข้าว
อยู่ใช้ปลาข้าว
ปลาข้าวครับได้ห่วยในคลอง
เออ เออ
น้ำหัวนอนหมายถึงทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกครับ
โอ้ยทิศเหนือทิศใต้
อ่าทิศเหนือเขาเอิ้นน้าหยัง
ทิศเหนือเขาเอิ้นนั่งมานอนไป
ทิศเหนือ
นี่ทิศใต้อยู่ทั้งที่
เอิ้นน้าหัวนอน
เออ
ถ้าถ้าถ้าทิศใต้ล่ะ
นะ
เขาเอิ้นทิศปะตีนบ่
ทิศใต้ก็พุ่นตีมันน้ำมุ่งพุ่นตี
อืมบ่ถ้าทิศใต้เขาเอิ้นหยังก็
ฮะ
หัวนอนบ่
ปะตีน
ปะตีนทิศใต้แถวนี้เขาเอิ้นปะตีนนะครับ ทิศปะตีน
เออ อืม
แล้วถ้าทิศเหนือเขาเอิ้นหัวนอน
เออ
อืมเข้าใจแล้วครับ
อืม
ตั้งเสือมา
นี่ออกมาตรงหน้านี่มาออกมาตรงหน้ามาเบิ่ง
ออกมาเล่นทุ่งนา
เออ
มาหาเห็ดพร้อมเลาะทุ่งนา
อืมได้ออเดตไปกินพร้อม
ได้ฮอดเห็ดไปกินครับ เห็ดปวก
เฮ็ดพอพอได้กินเยอะนี่
เอามาเบิ่งใกล้ๆเด้เบิ่งตีถุงตีหยัง
บ่กินสองคนบ่เบิดดอก
ใส่กินสองคนเบิ่ง
บ่เบิ
เอาเอาวางลงดีๆวางลงดีๆเห็นสัดๆเลยเฮาเอานี่วางมึงนี่
ด อืม
เป็นแปลนนี่
นี่ล่ะเฮ็ดปวกโดยแท้เลย
เห็ดปวกไก่น้อย
ปวกน้ำแกง
ตัวปวกน้ำแกง
เออ นี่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 
โอ้
ดอกใหญ่เลยยาวเออ
ดอกไง มีเห็ดแดงน้ำเห็ดหนึ่ง
เห็ดแดงน้ำดอกหนึง
อืม
ตัวนี้เห็ดอันนี้พวก
เห็ดปวกขี้เถ้า
พวกขี้เถ้า
มั่นใจด้วยว่าปวกขี้เถ้า
มันใจแม่นมันหูหูวัดละอืม
อย่าว่าบ่แม่นเด้อว่อว่อว่อเด้อนั่น
บ่ตัวนี้เห็ดเห็ดอันปวกน้ำแกงนี่มันจะมีเน้นห่างมันจะยาวจังซี่นี่นี่
เออเออเออ
เขาไปล้างล้างล้างก็ลูบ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 ออก
หากเขาบ่ได้ทิ่มแล้วเนาะเขาก็ต้องใส่น้ำเกลือล้างออกกันวะ
บ่เออ เออ สมุนไพรเนาะ
สมุนไพรอะ
บ่ได้หลายเติบอยู่พอได้กินเนาะแบ่งกันกินได้อยู่
เนาะ อืม ได้เครื่องถุงปุ๋ย
เป็นจุกปุ้ยน้อย
เครื่องถุงปุ๋ยหน่อยอะ
เห็นแล้วบอกว่าเขาง่ายอีหลีเลย
โอ้งามอีดีครับ เขางามอีดี
เบิ่งหน้าเดียวเลยนี่หน้าบุญคักกว่านี้อีก
อืม เขางามอีดีครับนี่
หน้า อืม
เขางามแท้ครับปีนี้งามทุกคนเลย น้ำใสไหลเย็นมีมีป่าบ่
บ่เขาสิได้เห็นว่าบ้านเฮาเป็นจั่งใดจั่งใดเขาสิเห็นในนี่แม่นบ่
เออเห็นติ
เออ
ลงไปบ้านเฮาแล้วก็สิเห็นบ้านเฮาติ
เออ
บ้านเฮาอุดมสมบูรณ์
เออ
อุดมสมบูรณ์ถึงท่วม
เออ อืมได้ข้าวได้น้ำเขาก็ดีใจนะหม้องท่วมก็ท่วมได้บาดนี้
ได้เขาได้น้ำ เออหมองท่วมก็ท่วมเด้
เออ แต่ว่าบ้านเฮาบ่ท่วมนะ
โอ้เนี่ยอั่นหมองจั่งซี้หมองน้ำไหลจั่งซี้แหมบ่มีคนมาหาปูหาปลาแหน่บ่
โอ้ย มาจากเอายามคืนโดนเอานี่
โอ้อันยามคืนใช้ไฟส่องเอาบ่
ไฟส่องแล้วก็ซักเอา
อืม
เออเบิ่งที่เขาแต่ละเจ้านี่ มันมันมันนี่มันทอกันได้นี่เขานี่
เออ เขาถอกแล้ว เขาอิหยังนี่เขาเอิ้น
ก็ขอลอยหา
กข105
เออ มันถอกันได้นี่เห็นว่าขาวๆนี่ นี่นี่มันเริ่มชอบสิเบิดแล้วได้นี่
อืม
เนี่ย
อืม
เนี่ยหนึ่งศูนย์หา
น้ำมันลดลงก็สิเริ่มถอกเนาะ
เออ
ถอกก็สิ
บ่มันมันก็ถึงเวลามันก็ถอกจังซี่แหละเขาก็ว่าร่วมเริ่มพ่อเอระวัง
โอ้ น้ำพอดีนะครับ นี่น้ำพอดีบ่ท่วม
อืมบ่ท่วมถ้าท่วมนี่เสียหาย
แต่ว่า อ่าเลยไปอีก โลสองโลสามโลนี่ท่วมนะครับ
เออ
ท่วมล้อมรอบ มีท่วมมีบ่ท่วมครับ มีเสียหายกับมีพอดีพองามแบบนี้แหละครับ หลาย
อันงามแม่งก็ล่มนี่นี่นี่
งามแห้งก็ล่มอีกแล้วเนาะ
เออมองนี่ล่มแล้วนี่โอ้มันเห็นทั่วประเทศพุ่นตัวนี่
เห็นทั่วประเทศเลยครับ ลง YouTube ก็เห็นเลยทั่วประเทศติ
อืมโอ้ยเอมีชื่อในเขาอยู่ตัว
มีซื้อดิพ่อเอกอะมีซื้อ
นี่เขางามเนาะ
เออ มีเขางามพร้อม
อืมเสียมันเพิ่นไปพ้อบัดนี้สิว่าโอ้ยพอ
เอ้ย
ลง YouTube
น้าพ่อคือเขางามแท้เนาะ
เอองามอีหลีเนาะ
งามอีหลีติ
ลงไปสิท่วมหัวเนาะก็ท่วม
โอ้
เออ
ท่วมหัวแล้ว เกือบก็บ่ใส่เนาะ
พูดเด้ชอบแล้วคุณ
แบบนี้เล่นบ่นี่
เออ มันลงน้ำมันย่างยากไปล้างเอาเองเด้อที่แบ่งคนละครึ่งให้ไปกิน
สิแบ่งให้อยู่บ่นี่
แบ่งให้อยู่
โอ
ไปไปกิน้บ่
ยางมาเล่นน้ำซื้อก็แบ่งให้
แบ่งให้ล่ะเนาะ
ว้า
คนลง YouTube ให้
โอ้
โอ้ยเห็นว่าหน้าบ่เอ๋บ่จ้า
ใส่เอาอะไรเอาพอแล้วพอแล้วครับ
ฮะ
พอแล
โอ้
ว
ยก็เจ้าอยากแซ่บนี่จะล้างดีๆจะผัดเด้อ
เออ
โอ้ยสุดยอดเลย
อ่าโอเคครับ ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออ นี่บ่ยากเลยมัน
อืมครับบ่มีน้อยยากครับ
อืมบ่มีแนวยาก
กลับทางไหน
พี่แล้ว
ทางนี้กลับได้อยู่บ่
ฮะ บ่กลับหรอกกลับเนี้ย
โอ้กลับยากเนาะ
อืม
อ่า ครับ กลับบ้านแล้วครับที่นี่
เออ กลับบ้านแล้ว